สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสนะคะ ตอนนี้หกโมงเช้ากว่าๆนะคะ วันนี้เราจะขึ้นไปดูทะเลหมอกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทะเลหมอกแล้วก็สวนดอกไม้ที่สุขิรินทร์เป็นอย่างไร แวะไหม มีร้านค้าด้วยนะคะ ระหว่างเดินขึ้นไปชมหมอกนะคะ นู้นค่ะกำลังจะถึงแล้ว ระวังระวัง
ได้แล้วนี่ก็เจอหมอกแล้วลูก จริงเลยเฟิร์นเหรอ
สมบูรณ์
สมบูรณ์จริง มาหลายตัวเอาองุ่นใช่ไหม ว่าจะจิ้มน้ำนม ตั้งเหมือนเดิมทุกอย่าง
อิ่มขนมจีนเหรอ
ตอนแรกว่าเอาขนมจีนไปถ้วยหนึ่ง อ่านนี่เอากูจะอืดล้นถ้วยแล้ว
นี่คือทางขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทะเลหมอกกัน ไปเลย
อืมฟิวมัน
อย่าลงก่อนนะรอเราก่อน
ครับ
ได้ครึ่งทางแล้วมึง
นิชาไหวไหมถ้าไหวมาลากแม่ด้วย
สังเกตดูทุกคลิปเลยคือแม่นี่แหละจะเป็น จะเป็นผู้เป็น ซึ่งภาระนิชา จำได้ไหมครั้งที่แล้วที่นิชาปั่นจักรยาน
อ่ะเร็วเร็วเร็วไปดูอุ้ย
โอ้เอ็งได้หล่อไม่ได้
เอ้ยนิชาแล้วก็บนดู
<laughs>
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว
ดู ดู
เริ่มหอมเหนื่อยละ
เอ๊ะเขาเหลือต่อ
ถ้าเลือดค่ะ
อุ้ย
พี่
มี มีแล้วก็
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทะเลหมอกกัน
ขึ้นได้ไหมอ่ะ หมุนกัน พ่อเพีย
อืม
นี่คือหมอกชั้นแรกนะคะทุกคน เมื่อกี้ตอนเดินมา คนแก่ๆที่นั่งร้านข้าวยำบอกว่าวันนี้หมอกไม่มีหมอกไม่มีมีน้อย
โอ้ง่วงนอนชิบหาย ต้องนอนแล้วแหละ
เดี๋ยวเหอะยังไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนฉันได้ยินเสียงแกตลอดทั้งคืน
แกทำอะไร แกทำอะไร
คุยกันอยู่นั่นแหละคุยกัน
อันนั้นทำอะไรของมันชื่อ
ไม่รู้
นอนไม่หลับเมื่อคืนเลยไม่ค่อย
เกม ฝันดีหรือเปล่าเมื่อคืนน่ะ เดียวแล้วลูก เขาบอกว่ายังไม่ลง
ตอนนี้เรากำลังลงภูเขากันเลยนะครับ
<laughs>
ดี เอ็น เอ แม่มันเต็มๆเลย
อ้าว หรือว่าจะพาไปดูอะไรครับ
พาไปดู
สวนดอกไม้
ใช่ครับจะพาไปดูสวนดอกไม้
ระวังระวัง
แล้วต้องเมาด้วยนะ
<laughs> พ่อคงฟิลแหละ <laughs> ริเวอร์ริเวอร์ริเวอร์อย่าไปเดินทางนั้นเดินทางหญ้าดีกว่ามันไม่ลื่นมาเร็วลูกเร็ว เดี๋ยวมันลื่นเวอร์ เออถ้าลื่นลูกก็ทะเลือด
เดี๋ยวพอเสลือพอเจ็บขาก็ให้พ่อนั่นเบรกครับ
มาครับทุกคน
ลงไปนั่งกินแต่ที่ร้านนู้นดีกว่าไปพอ
ระวังลื่นนะ ป๊าป๊าเด็ก
ฟิล ไอฟิลลื่นไหม
อ่ะฮะฮะฮะ
มามาป้าอุ้มมาฟิลมา ฟิลมาป้าอุ้มมา
ริเวอร์ริเวอร์
ป้าป้าอุ้มเนี่ยป้าป้าจะ
จ้ะ จ้ะรองเท้าป้าจ้ะ
โอ้ยอย่าลื่น
อย่าทะเลือดนะจ๊ะ ริเวอร์ระวังนะลูก
เอ้ย Eh, banyak tu kau mudah tu.
ไปก่อนเลยค่ะ
Eh, kita nak
ถ่ายอยู่ลูก ถ้าเลือดก็เห็นเลยแหละลูกเอ้ย
ลูกยูทูบเบอร์เหรอคะ เช็คตลอด สุดยอดเลยแม่นะ
หินนี้เนาะ
แล้วรองเท้าก็คือไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้นะหินน่ะ
ทำไมไม่ได้ค่ะ
ถ้าฉันทะ ถ้าฉันลื่นน่ะ แกก็หัวเราะฉันฉันรู้ แกไม่ได้ช่วย
Kau ni dia sedang tu.
แล้วแค่มีจับก้อยเกี่ยวก้อยกันแค่อุ่นใจเหรอวันนี้
จับมือกันลื่น
Tengok Asma tadi guling-guling lagi atas bawah. Dia dulu dia omong mam.
มุตาเกม
ครับ
ถ้าครูลื่นนี่จะนั่งหัวเราะเฉยๆ หรือจะมาช่วย
Yo, milan ni ko, milan ko.
มันหัวเราะแหละ
Tolak, tolak, tolak dulu, tolak dulu.
พระจูเบนิ่งดูดิ
Nabi waktu tu.
ป้าไปดูสวนดอกไม้ ไปดูสวนดอกไม้ตรงไหนเนาะ อ่ะไป สวนดอกไม้
ลองมาจับเด็กยังไม่
ให้ทำอะไรจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูไม้ดอกสุขิรินนะคะ ระวังรถลูก
Tunggu, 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 tunggu. Dia doang. Walau itu doang dia.
ยังไม่จ่าย ยังไม่จ่าย
No, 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 no.
เดี๋ยวลูกป๊าป๊าหันหน้ามาเร็ว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป๊าหันหน้ามาเร็ว
เราต้องถ่ายรูป
เราสั่งอีกเยอะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนดอกไม้แล้วนะครับ พี่ ผมพาขึ้นไปดูนะครับ
แล้วมีหรือเปล่าครับดอกไม้
ทุกคนครับ แล้วก็เราเราลงไปดูข้างล่างกันเถอะครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อ่านว่าอะไรริเวอร์
ไม้ดอกสุขีริน ได้ถึงนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาข้างล่างกันเลยนะครับ เฮ้ยทุกคน พอถึงแล้ว ทุกคนลงมาเลย
เดี๋ยว
เล่นน้ำด้วยกันเถอะ เล่นน้ำด้วย
วิวข้างบน
โอ้โห อะไรอ่ะ นี่ ดูเรา
แค่นั้น แค่นั้นเออฟิลสกปรก
ไปนู่นกันไปที่บ้านอุ่นกันมันเป็นหัวใจเหรอ
เดี๋ยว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 พักก่อนลูก
หัวใจ
แอนเซต ครูแอน ครูแอน ครูแอนขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว ครูแอนไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากตัวไป ครูแอนขูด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 ไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไป ขูดแล้วก็ไม่ได้เพราะขูดไม่เป็นเลย